Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับทีเด็ดเฮียซันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลนะครับสองคู่นะครับก็สองคู่วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับว่าจะน่าลุ้นน่าเชียร์ทีมไหนกันดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับเดือน มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันนะครับก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับใครที่ยังหาเว็บแทงบอลไม่ได้นะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ ไอ เก้าเก้า เอ็ม เอส นะครับ ก็การเงินมั่นคงนะครับฝากถอนโอนเร็วนะครับโปรโมชั่นนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับลองแอดไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็และใครที่สนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับอยากรับที่เด็ดเพิ่มเติมนะครับก็แอดไลน์มาครับที่ เอส ยู เอ็น นะครับ เก้าเก้า เอ็ม เอส เอส ยู เอ็น เก้าเก้า เอ็ม เอส นะครับก็ มีทีเด็ดนะครับ วี ไอ พี นะครับแจกให้ทุกวันนะครับนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับสักครู่นะขอเวลานิดนึงนะครับ ก็ทีเด็ดนะเมื่อวานได้ให้เบลเยียมไปนะครับก็ชนะนะครับแล้วก็ให้จีนไปนะครับก็ชนะนะครับให้ไปสองวันละสองคู่นะครับสนใจรับเพิ่มเติม เพิ่มเติมวันละสองคู่นะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ก็ได้ให้ไปนะครับก็จะให้เวลาประมาณ กี่โมงเมื่อวานเมื่อวานก็ให้ วี ไอ พี ไปประมาณสิบโมงนะครับ เพราะเมื่อวานก็กินไปสองคู่นะครับสำหรับตัว วี ไอ พี นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ วิเคราะห์กันเลยนะครับนี่หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับก็ อาหรับเอมิเรตส์นะครับเจอกับไทยนะครับวันนี้ ก็ล่าสุดนะครับที่เจอกันมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับไทยก็ชนะไป สองหนึ่ง นะครับ แต่ก็ผ่านมาสองปีแล้วนะครับก็มาดูฟอร์มล่าสุดกันนะครับ ฟอร์มล่าสุดของอาหรับนะครับขอเรียกเป็นแค่อาหรับก็พอนะครับ ฟอร์มล่าสุดของอาหรับนะครับชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ สามเกมหลังสุดนี่ก็ชนะมาติดๆเลยนะครับ อาหรับเอมิเรตส์นะครับก็ ล่าสุดเลยชนะมาเลเซียไป สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ไปจัดจอชนะจอร์แดนไป ห้าหนึ่ง นะครับ ชนะอินเดียไป หกศูนย์ นะครับก็ ยิงขาดทุกนัดเลยนะครับสามเกมหลังสุดนะครับ และฟอร์มในบ้านนะครับหกนัดล่าสุดก็ชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ล่าสุดก็ชนะมาเลกับอินเดียนะครับ ทีนี้มาดูฟอร์มของไทยแลนด์บ้างนะครับ ประเทศไทยนะครับก็ฟอร์มห้า หกนัดล่าสุดนะครับชนะสี่นะครับเสมอสองไม่ใช่ชนะสี่นะครับขอไปครับ เสมอสี่นะครับชนะแพ้สองนะครับ แล้วก็ฟอร์มในบ้านก็ เสมอสามนะครับชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ก็ตั้งแต่ล่าฟอร์มล่าสุดเลยก็ไปเสมอกับอินโดมานะครับล่าสุดนะครับอินโดนีเซียนะครับ สองสอง นะครับ ก็ตอนนี้นะครับอ่าไทยแลนด์นะครับประเทศไทยนะครับทีมชาติไทยนะครับอยู่ในอันดับสามนะครับกลุ่ม G นะครับ และอาหรับนะครับอยู่อันดับสองกลุ่ม G นะครับ อาหรับครับแข่งไปห้านะครับชนะสามนะครับแพ้สองนะครับ และไทยนะครับ แข่งหกนะครับชนะสองนะครับเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ แต้มมีเก้าแต้มเท่ากันนะครับวันนี้นะครับ ก็ถ้าให้เลือกเชียร์นะครับราคาน้ำเปิดมาที่แป๊บนึงนะขอดูราคาน้ำนะครับมีลูกลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วแล้วก็ลูกครึ่งนะครับ ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมไทยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับทีมไทยนะครับต้องชนะให้ได้นะครับต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นนะครับถ้าต้องการลุ้นเข้ารอบนะครับ ทีมชาติไทยต้องชนะสถานเดียวนะครับ แต่ถ้ามองว่าถ้าจะแพ้ก็คงแพ้ไม่ขาดนะครับวันนี้นะครับขอตอบ ขอลองไปที่ทีมชาติไทยแล้วกันนะครับที่ครึ่งลูกนะไม่ใช่ครึ่งลูกครับลูกครึ่งนะครับ คู่แรกนะครับขอลองไปที่ทีมชาติไทยลูกครึ่งนะครับ และมาคู่ที่สองกันเลยนะครับ คู่ที่สองนะครับอ่าก่อนจะเริ่มคู่ที่สองนะก็ขอฝากนิดนึงนะครับ ใครที่หาเว็บแทงบอลไม่ได้นะครับก็อ่าถ้า ถ้าคู่นี้นะครับถูกใจก็หาที่แทงไม่ได้หาที่ลงไม่ได้ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ไอ เก้าเก้า เอ็ม เอส นะครับ หรือสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับรับที่เด็ดเพิ่มเติมนะครับก็แอดไลน์มาได้นะครับที่มุมล่างขวามือนะครับ อ่านะครับมาเริ่มที่ยูเครนนะครับ คู่ที่สองนะครับยูเครนกับไซปรัสนะครับเจอกันล่าสุดเลยในปี สองพันสิบหก นะครับยูเครนนะครับก็ชนะไซปรัสไป หนึ่งศูนย์ นะครับ และก็ มาเป็นไซปรัสนะครับเสมอกับยูเครน หนึ่งหนึ่ง นะครับในปี สองพันแปด นะครับ แต่ก็นานมาแล้วนะครับไม่น่าจะมีผลอะไรกับปัจจุบันนะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของยูเครนนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับล่าสุดเลยก็ไปชนะไอร์แลนด์เหนือมานะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ และไปเสมอกับบาเรนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ ฟอร์มในบ้านนะครับหกนัดล่าสุดก็ชนะสองนะเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ ที่แพ้ก็แพ้เยอรมนี เยอรมนีนะครับ สองหนึ่ง ครับ นี่มาดูฟอร์มของไซปรัสกันบ้างนะครับ ฟอร์มหกนัดล่าสุดของไซปรัสนะครับชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ ล่าสุดก็ไปแพ้ฮังการีมานะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับฟอร์มไปเยือนก็หกนัดล่าสุดนะครับแพ้ติดๆเลยนะครับ หกนัดล่าสุดก็แพ้ทั้งหกนัดเลยนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับอ่ากดอ่า ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับดูได้แค่สถิติ ประมาณนี้เท่านั้นนะครับไม่มีอะไรมากนะข้อมูลนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับก็คู่นี้นะครับถ้าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ขอดูราคาต่อนะครับ ยูเครนนะครับต่อมีลูกครึ่งนะครับมีหนึ่งลูกแล้วก็มีลูกควบลูกครึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็ขอวัดใจไปที่ยูเครนแล้วกันนะครับคู่ที่สองนะครับ ต่อหนึ่งลูกพอนะครับน้ำอาจจะน้อยหน่อยนะครับกันพลาดไว้ก่อนนะครับกันเหนียวไว้นะครับ ก็ขอต่อไปที่หนึ่งลูกพอนะครับ นะครับสรุปนะครับคู่แรกนะครับ ก็ลองทีมชาติไทยไปลูกครึ่งนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับต่อยูเครนไปหนึ่งลูกพอนะครับ น้ำ น้อยหน่อยนะครับน้ำอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ แต่ก็กันพลาดไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับสองคู่วันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ก่อนจะจากลากันไปนะครับขอฝากอีกนิดนึงนะครับ ใครที่หาที่ลงไม่ได้นะครับสนใจนะครับยังไม่มีที่แทงนะครับก็แอดไลน์ไปได้นะครับ ไอ เก้าเก้า เอ็ม เอส นะครับ การเงินมั่นคงนะครับฝากถอนสะดวกนะครับ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับและใครที่สนใจ วี ไอ พี นะครับอ่าสิบโมงนี้อ่าเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปก็เดี๋ยวจะไปหาที่เด็ด วี ไอ พี แล้วนะครับก็ ลองแอดไลน์มาดูนะครับ ว่า อ่าลองแอดไลน์มาเข้ากลุ่มดูนะครับเผื่อจะได้ทีเด็ดเพิ่มเติมไปนะครับวันนี้นะอาจจะเป็นสี่คู่ก็ได้นะครับ ใครจะไปเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ